สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ฮะ เออ กำลังว่าสิไป กำลังเมือโทรศัพท์ ได้อยู่ ฮะ ได้ทั้งหน่อทั้งเหี่ยว กำลังว่าสิถือโทรศัพท์ไปนำแม่มินนี่พี่น้องเอ้ย หากับแปลงฮั้วให้ทำแม่หั้นก็แล้ว จะเพิ่นไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้กับปลานี่
ได้เยอะ ไผใส่ทางลุ่มพุ้นเลาะอยู่นะ แม่พึ่งบ่ เออ ได้ใส่เหี่ยวเนี่ย โอ้ หมอไฟใหม่ ฮะ ปานี่ตกกะไผ่ ป้าที่เท่าพี่น้องเอ้ย
บัดไปพ่อหน่อยท้องดึงนำกัน ก้นขี้ทางนี่
บัดนี้นะ <laughs> บ่ได้เจ็บบ่หาตกกะไผ่
หน่อไม้ไง
เออ ป้า ตกสูงแท้
นี่
ที่เท่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เมียเคยผอมพี่น้องเอ้ย ปานิด ตกกอไผ่ว่าซั่น
อันนี้ที่สองได้ ที่เท่า ตอนนี้แหละ
อันนี้มันกระดาน
เออ บ่แม่นเนาะ มันแตก เออ ตัวนี้ อันตัวที่หนึ่ง
เออ มันก็ยังได้อยู่เนาะ ยังบ่ตัวที่เจ้าปกไว้นะ ว่าสิเอามีดไปอันนั้นเอาตอนนั้นนะ เอาบ่นะหม่องอันทั่วโพนนะสวนเฮานะ หรือว่าเอาแล้วมื้อนะ เอาแต่มื้อนะบ่ นี่แหละจะปาดเอาแต่มื้อนั้นเนาะ โอ้ เหยียบไม้ดอกมันรถพาดหึ่มลงเลย ปาดเถอะ ล้มทั้งยืนเลยเพิ่นว่า เหยียบไม้ดอกอะเนาะ นอนคลออยู่เดียวอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> มันเฮ็ดหงายหลังเลยพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสามไปนอน
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาลบดีวะ
ดึงแห้งๆ นะ วันนี้ก็ดึงตุ้มแล้วเดี๋ยวเบิ่งว่าบ่
เออ เพิ่นไปใช้ใช้กระป๋อไปเพื่อนบ่
เพิ่นอยู่เฮือน เพิ่นเอาหลานเพิ่น เขาว่าสิไปหาหน่อไม้เนี่ยเอาหลาน
เคยปลอมเอาหลาน
ข้าวป้าอันเครือเมื่อพอได้หน่อไม้เนี่ย เด้แจ้สวนแจ้หัวยาดอนทางนอก
มันขึ้นสูงแล้ว
ก่อตัวไผ่ใหม่เด้เนาะ ก่อตัวไผ่ใหม่
บ่เป็นไร
ก่อตัวไผ่ใหม่ได้ไง
ตกขึ้นสูงเติบแล้ว
แต่ว่ามันอยู่ทางนอก คือว่าบ่ได้เข้าสวนดอก
ไปหาอยู่สวน
บ่ได้เข้าซ้ำยาเอ้ย
พอได้แกงอยู่เด้เนาะ
บ่มียานางเนาะพี่น้อง
เสียแนวเดียวบ่ ขาดยานาง
ตลอดน้อยมากก็บ่มีเนาะ
เสียแนวเดียวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บ่มียานางว่าซั่น
อันนี้เอาไป
ไก่ ไก่โพด
แต่ก็มีชื่
อย่างไป เออ
แต่หน่อเนาะ หน่อก็ได้ เหี่ยวก็ได้พี่น้องเอ้ย เสียในได้กินเนี่ย
แกงซุ่ม
แกงซุ่ม โอ้
ได้เติมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ได้หลายแล้วยามนี่นะ
แน่นอน
ถือว่าได้แล้วนี่นะ
จะหน่อยยังก็อึดค่ะ
นับมื้อแล้วนี่นะ นับมื้อสิอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
ใบมันหล่นไปแล้ว สิมีอีก ใบมันหล่น
เดือน 4 เดือน 5 ไปแล้วนะปะ
ใบมันหล่นแล้วพอดีมันคงต่ำมันน้ำ
ปรุงตำลำมันเนาะ ลำใด ลำใดบ่เนื่องก็บ่มีเด้ ปงแต่ลำเนื่อง แล้วก็ปงแต่กอเคยปงอีก กอบ่เคยปงแล้วก็บ่มี กวดน้ำ เริ่มหากินยากแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เขียดก็บ่ได้แล้วปะปะ
โอ้ย เสียดายมือกล้อง
เออ
บ่ได้ไง
เราอยู่ในน้องเจ้าเราไปห้อง
ฮะ เจ้าอยู่น้อง
ไป บ่ได้ บ่ เฮาเฮ็ดอยู่เทิงพี้ ยังเด้น้องจัก
ก็เขากินแล้ว
เฮาเฮ็ดฮั้วนะข้างเฮือนครัวหั่น ถ้าแม่กับแม่มินนี่เพิ่นว่าอยากปลูกสวนผักสวนครัว เพิ่นสิปลูกหอมบ่หรือแนวใด
ย่าว่านว่าลงไปสู่แม่จิ้มพุ่นแล้วว่ะ ย่างบ่ฮอดย่าว่ะ
สวยมาพัดลมเลยเด้นี่นะ วานนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย วานนี่ฮ้อนสงัดอิงติ้ง สวยมามื้อนี้พัดลมแล้วนี่ เพราะ เออ มันก็แดดอยู่เด้เนาะ ต่างแต่ว่ามันอันนะ
น้ำหมอกกับมันแดด
อ่ะ แดดอยู่นักลมมื้อนี้นะ
มันบ่แล้วงานค่ะ
เอาไปขุดมันแล้ว
โอ้ย
เออ
อยู่แล้ว
โอ้ สิแกงหน่อไม้กินบ่นี่นะ
แกงหน่อไม้ซุ่มเด้อมื้อนี้
โธ่ มันก็แซ่บ
มาเด้อ มาเด้อ มาซุ่มนำกันเด้อเนี่ย
เออ
มาซุ่ม
แซ่บและซุ่ม
เอ้ย คักๆๆ
น้ำขุ่นหรือน้ำใสว่าแกง
น้ำขุ่นแหละ
ว้าย เหนียวทุยอยู่
ใส่ข้าวเบื่อหลายๆ
มักน้ำใส
มาเด้อเตี้ย มาเด้อ แม่ใหญ่มาเลยเด้อ โอ้ ลักออกมาผู้เดียวเด้อ เอา เอา
พ่อใหญ่มอนแปลงไหนแหละ
ลูกไซเบิ่งข่าว
เบิ่งข่าว
ลูกไซเบิ่งข่าวลุงพลช่วงนี้
ว้าย อย่าไปชวนมัน
บ่มัก
ตำไม้
อันลุงพล FC หลาย ลุงพลนะเพียบเลย
ไม้ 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 ไม้
เพียบไปยังไงเฮ้ย ได้กินเนาะ
ไปหาคือมาได้แท้
น้องคนนี้แล้ว
ป้ากับน้องไผ่
เห็นอยู่ งอมแงมงอมแงม เอิ้นถามเพิ่นว่าได้บ่ได้อยู่
เออ กินบ่ได้เจ้าน่ะ
เพื่ออยากก็หยิบของเขาดูหัก
กะเดียวว่า กะเดียวว่าคาลำ
มันแดด
บ่ได้คาลำบ่
หัวเข่าหัวขา
เออ เพิ่นสิเอาเมือนำอยู่
เออ
กะเดียวว่าคาลำ เจ้านำบ่ได้คาลำแต่ขาผู้ใดเนาะ
เพื่อมันเจ็บแฮงกับคาลำ
เออ ขาผู้คาลำเขาตอก
ไก่ก็บ่กิน
โอ้ ไก่พิษได้ไก่นะ พวกอันเจ็บข้อแข้งข้อขาน่ะ
เออ
พิษแหละ
พิษบักใหญ่เลยเนาะ พิษประดง
หัวเข่าแอว
โอ้
คันนั่งด้วยอยากว่าเบิดมื้อก็ได้
ล้างก่อน แกงซุ่มพี่น้อง โอ้ย แซ่บ หลายคนกิน โอ้โอ้ สิทุบเอาพี่น้องเอ้ย มันจังเข้าเนื้อเข้าหนัง ฮะ หยัง อ๋อ ได้ตื่มอยู่ปะ มาเอา มากินพี้เด้อ มากินพี้ แม่เสี่ยวหนูน้อยไปหาหน่อไม้ มาตื่มให้เด้อเพิ่นว่า คันบ่พอแกง เฮาก็สิทุบเอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เขียงเอา ทุบใส่หม้อเลย นี่แนวทุบก็ เสียแต่บ่มียานาง มันแห้งบ่แล้วนำไฮ่นาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เฮาสิทุบหน่อไม้ต่อก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแล้ว สบายดี